ซื้อรถกับเต็นท์นี้นะคะ ก็คือสภาพดีมากนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลย ซื้อรถที่นี่ การันตีค่ะดีแน่นอนค่ะ
รถโครงสร้างสวยๆ ดีๆ แบบนี้ครับผมรีบเลยครับ ราคา สามแสนกว่าบาท สวัสดีครับ ผมปิ้นโปรรถบ้านนะครับผมรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มครับวันนี้มาเจอหน้ากันมีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีมารีวิวให้ดูอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมมาพร้อมเจ้านี้ครับ Isuzu D-Max Cab Highlander นะครับผมปี สองพันสิบเอ็ด ครับสภาพสวยครับรถโครงสร้างเดิมเครื่องดีเกียร์ดีครับเราการันตีให้อยู่แล้วนะครับผมตัว Highlander มันได้อะไรบ้างครับนอกจากยกสูงครับได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์มานะครับจากโรงงานกระจังหน้าโครเมียมครับสภาพถือว่าโอเคเลยนะครับผมริ้วรอยจากการใช้งานกระจังหน้ามีรอยสะเก็ดหินบ้างครับตามการใช้งานแต่สีผมเก็บมาให้แล้วรอบคันนะครับผมสีเก็บทำไมรถชนหนักมาหรือเปล่าไม่ได้ชนหนักนะครับผมอายุของรถปี สิบเอ็ด ครับสิบกว่าปีนะครับแลกเกอร์ลอกล่อนรอยขีดข่วนตามการใช้งานมีอยู่แล้วนะครับผมด้านข้างครับเจ้า Highlander คันนี้ครับพอเป็นตัวยกสูงจากโรงงานครับสิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมนี่ครับผมโป่งเห็นไหมครับซุ้มล้อครับมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นครับที่ต่างจากตัวเตี้ยครับล้อแม็กครับเดิมๆจากโรงงานครับมีริ้วรอยตามการใช้งานเนาะอายุครับแต่ผมรับประกันนะครับล้อไม่คดไม่ดุ้งพร้อมใช้งานนะครับผมยางนะฮะบิสโตนสภาพดอกยางนี่ถือว่าโอเคเลยรถยนต์มือสองรถกระบะลูกค้าพี่ๆทุกท่านอาจจะกลัวว่า มันเก่าคัสซีผุหรือเปล่ามาครับเรามาดูใกล้ๆนะฮะกล้องเข้ามาซูมมาตรงนี้ครับดูช่วงล่างครับโครงสร้างครับนี่ครับช่วงล่างนะครับผมสภาพถือว่าสวยดูคัสซีครับไม่มีผุเลยนะครับผมไม่มีผุไม่มีหักคัสซีไม่ขาดครึ่งท่อนรถไม่ได้บรรทุกหนักมานะครับผม เรามาดูกันต่อครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับผมนะแล้วก็นี่บันไดข้าง สภาพของบันไดข้างของเจ้า Highlander คันนี้ถือว่าโอเคนะสภาพสวยพลาสติกเดิมๆจากโรงงานครับมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างครับสีเต็มครับอย่างที่ผมแจ้งครับเก็บสีเก็บริ้วรอยมาให้เรียบร้อยแล้วครับเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันนะครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลครับซื้อรถมือสองเรารีวิวให้ดูแบบนี้ครับเหมือนมาดูด้วยตาตัวเองเลยนะไม่ต้องห่วงเนี่ยดูตะเข็บต่างๆครับประตูนี่ครับไม่มีเคาะครับเดิมๆรอยตะเข็บเดิมทุกอย่างซอกประตูนี่เห็นไหมไม่เคย พ่นภายในเลยนะรถถ้ามันชนหนักมาอัดมาพวกซอกพวกนี้ครับมีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวเปิดรอยเม็ดอาร์คให้ดูนะครับผม นี่อ่ะดูครับดูกันชัดๆเลยครับว่ารอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานหรือเปล่านะครับผมเสาต่างๆเห็นไหมครับไม่เคยมีการเคาะน็อตแก้มไม่เคยถอดนะครับผม นานๆครับจะเจอรถกระบะสภาพสวยๆนะครับผมเราคัดมาให้เลยนะดูภายในดิเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานครับตอนมานะเบาะมีแบะมาบ้างผมส่งไปทำฟองน้ำให้ใหม่ให้กลับมาสภาพนี่เหมือนป้ายแดงเลยรูปีกเบาะฟองน้ำนี่แน่นๆเลยนะฮะ ตัวนี้ครับเป็นตัว Highlander แต่ยังไม่ใช่แคปเปิดได้ใช่ไหมอ่ะมาดูตรงนี้ สภาพเบาะแคปด้านหลังก็โอเคนะนี่ดูสภาพถือว่าใหม่เลยทีเดียวครับกับรถปีสิบเอ็ดนะครับผม มาดูกันต่อครับด้านท้ายกระบะ ล้อทั้งสี่วงยางทั้งสี่เส้นเป็น Bridgestone ทั้งสี่เส้นนะครับผม ล้อหลังด้านหลังคัสซีเป็นยังไงครับส่องเข้ามาดูกันเลยครับคัสซีสวยไหมครับนี่เห็นไหมตะเข็บพวกนี้ครับสนิมไม่มีขึ้นครับรถคันนี้ใช้งานมาถือว่าโอเคเลยเป็นรถบ้านนะครับผม มาดูกันต่อด้านท้ายครับ สองจุดห้า ดี ดี ไอ ครับ i-Tech ครับ นะฮะฝาท้ายนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมครับพอเป็น Highlander ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็นสีดำนะครับดูด้านท้ายกันหน่อยรถเคยชนมาหรือเปล่า นี่ครับจุดสังเกตต่างๆครับรอยเม็ดอาร์คไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ต่างเห็นไหมครับรอยเดิมๆจากโรงงานมันจะประมาณนี้นะครับทั้งสองฝั่ง รถถ้ามันชนหนักมาครับรอยเม็ดอาร์คจุดยึดต่างๆมันจะผิดเพี้ยนสังเกตได้เลยครับดูนะฮะนี่ครับอันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยแม็กไลเนอร์มีมาให้นะครับจากโรงงานนะฮะอีซูซุนี่ตั้งแต่ป้ายแดงเลยสภาพ ริ้วรอยจากการใช้งานมันต้องมีครับรถกระบะรถบรรทุกรถขนของนะฮะการขนของเข้าไปมันก็จะมีริ้วรอยขีดข่วนต่างๆนะครับผมแต่แม็กไลเนอร์อันนี้มันไม่ได้แตกไม่ได้หักนะครับผมพร้อมใช้งานเลยทีเดียวครับ มาดูกันต่อฝั่งขวานะครับผมไฟท้าย นี่ก่อนไฟท้ายครับสภาพเป็นไงสวยไหมนะฮะสภาพใหม่เลยตอนมามันมีแตกลายงาครับผมเลยเบิกใหม่ให้ทั้งสองข้างครับทั้งซ้ายและขวากันชนนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับผมตัว Highlander เขามีมาให้เป็นแบบโครเมียมสภาพโครเมียมถือว่ายังสวยนะครับผม ฝั่งขวาสีเต็มรอบคันเช่นกันครับเราเก็บสีเก็บริ้วรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคัสซีเดิมๆนะครับ เราเน้นกันที่ช่วงล่างเน้นกันที่โครงสร้างเลยครับรถยนต์มือสองใช่ไหมครับผม ช่วงล่างดีดูโช้คเชิร์กไม่มีแตกแหนบพร้อมใช้งานนะแหนบไม่มีล้านะไม่ได้ทุกหนักเลยนะครับผมกระจกเดิมๆจากโรงงาน ฟิล์มมีมาให้นะครับผม บันไดข้างฝั่งขวาก็ถือว่าสภาพสวยครับนะฮะพลาสติกไม่แตกบางคันที่ผมเจอมานี่นะพลาสติกพวกนี้มันจะแตกคันนี้ก็มีริ้วรอยจากการใช้งานทั่วๆไปนะครับผมสติกเกอร์ คำแนะนำเติมลมยางยังอยู่จุดเดิมนะ นี่เรามาดูรอยเม็ดอาร์คพวกนี้ดิ เห็นไหมครับดูสองฝั่งเลยนี่นะเปิดให้ดูเลยอะ เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานดูกันให้ชัดครับไม่ต้องกังวลว่ารถยนต์มือสองมันจะไม่สวยรถจะชนหนักมาพลิกคว่ำมาไม่มีครับนะฮะเราคัดสรรมาให้ลูกค้าเลยดูซอกดูแก้มไม่มีถอดไม่มีไขครับ ตัวนี้พอเป็น Hi-Lander มันมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรมาบ้างเห็นไหมครับ กระจกมองข้างครับนะฮะปรับพับไฟฟ้านะครับผมกระจกไฟฟ้านะฮะอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับผมไปดูด้านหน้ากันต่อครับว่าโครงสร้างมันสวยจริงอย่างที่ผมโม้ไว้หรือเปล่านะครับผมเราดูกันมาแล้วรอบคันใช่ไหมไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเหลือด้านหน้านะครับผม เปิดให้ดูกันชัดๆครับว่ารถเราสวยจริงครับรถไม่ได้ชนหนักมานะครับผม ฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการอัดหน้าครับถ้าฝาเคาะมาสติกเกอร์พวกนี้หายไปเรียบร้อยแล้วครับถ้ามันชนหนักมาครับแผ่นฉนวนกันความร้อนนี่สภาพสวยเลยนะครับผมเป็นไงตัวนี้ สองจุดห้า ได้ common rail แล้วนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องเครื่องครับไม่เคยตกแต่งนะครับผมรถไม่เคยเปิดฝาไม่เคยโมเครื่องไม่เคยเปลี่ยนเทอร์โบทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานคานหน้าเดิมๆครับนี่ครับแผ่นเพจถูกติดตั้งมาจากโรงงานนี่ marking สี คิว ซี ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่เลยนะครับผมเป็นไงรถโครงสร้างสวยๆดีๆแบบนี้ครับผมรีบเลยครับราคา สามแสน กว่าบาท สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับไปดูภายในกันนิดนึงครับ เรามาดูภายในกันครับเจ้า Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ครับเลขไมล์เท่าไหร่ สองแสนสองหมื่นสามพัน โลครับนะฮะรถสภาพสวยเกียร์ manual ครับวิทยุเดิมๆจากโรงงานเล่น เอ็ม พี สาม ได้ใส่ ซี ดี ได้หนึ่งแผ่นครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมระบบ control แอร์ปรับใช้งานได้ทุกอย่างนะครับผมเบรกมืออยู่ตรงนี้นะฮะนี่ดูตำแหน่งเบรกมือแม้เราตั้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวลนะรถเก่าว่าต้องซ่อมบำรุงอะไรเยอะไหมสภาพภายใน ผมถือว่าสวยนะครับรถปีสิบเอ็ดรถกระบะอีซูซุนะฮะสภาพสวยขนาดนี้นี่ทุกอย่างใช้งานได้คอนโซลสภาพดี เป็นยังไงครับเจ้า D-Max คันนี้ตอบโจทย์หรือเปล่าถูกใจหรือเปล่านะครับหากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางต่างๆที่ร้านเรามีเลยครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดแฟนเพจ TikTok YouTube หรือใจร้อนครับอยากคุยกับน้องเซลล์ที่น่ารักของเราโทรเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้นะฮะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ดาวน้อยผ่อนนาน ดอกเบี้ยถูก สองจุดห้าเก้า ตอนนี้ก็มีนะขับฟรี เก้าสิบ วันหรือจะเอาดอกเบี้ยฟรี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีก็มีโอ้โหโปรโมชั่นโคตรโหดณวันนี้นะฮะและเรามีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ ยุคปัจจุบันครับทุกอย่างมันออนไลน์หมดแล้วครับดูรถออนไลน์จาก YouTube สบายใจนะครับผมให้ดูทุกจุดนะรอรับรถที่บ้านเซ็นไฟแนนซ์ที่บ้านมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปบริการให้ถึงที่บ้านครับนะฮะโอ้โหเลือกได้เลยอาจจะเอาธนาคารไหนบอกมาเดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับมีรถสวยๆเข้าใหม่แน่นอนครับสวัสดีครับ